และก็ประเด็นถัดมาพี่น้อง พี่น้องถามว่าอิสลามกับการดูฤกษ์ยามต่างๆดูได้ไหม เช่นออกรถวันไหน แต่งงานกี่ค่ำวันไหนหรืออื่นๆมากมายถ้าได้มีแนวทางอย่างไรถ้าไม่ได้นี่ถึงขั้นกับมุรตัดตกศาสนาวันอียาซุบิลละหรือไม่นะนี่
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 0972779830
รู้สึกว่าประเด็นนี้พี่น้องนะเราคุยกัน ไปบ้างแล้วเนาะแต่ถ้าเมื่อพี่น้องถามมาก็เราก็จำเป็นแล้วพี่น้องนะจะต้องพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วเนาะสักรอบก็แล้ว ปัญหาของเรื่องการ เลือกวันนี้พี่น้อง ไม่ว่าจะทำอะไรละชักรถไหม ต่อลงเสาเอกบ้านไหม ทำอะไรเลยล่ะพี่น้อง นิกะห์วันไหน ใน เหล่าบรรดาอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือนี่พี่น้อง ตรงนี้มีการคีลับ มีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันสองกลุ่ม นะเหมือนกับ ทัศนะของ ใครล่ะพี่น้อง อิบนุลฟัรกะห์เนี่ย แกบอกว่า ไม่พรือเลย นะนี่ คืออุลามะกลุ่มหนึ่งพี่น้องบอกว่าการที่เราเลือกวัน เดือนปี ตรงนี้ไม่ผือเลยแต่เราต้องมีหลักการอิอติกัดยึดมั่นอย่างมั่นคงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่ได้ชีริกต่อวันเราไม่ได้ชีริกต่อเดือนเราไม่ได้ชีริกต่อเวลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นเป็นผู้ทำให้เป็นทำให้ตายทำให้หายทำให้ปลอดภัยทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คืออากีดะห์ของมุมิน บาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺ ไอ้ส่วนเลือกวันและเวลานี่มันก็อยู่ในกรอบของ ฟะลุลฮัสันอยู่ในกรอบของหลักการเอาตาฟาโอนเอาคะเนตหรือเอาเคล็ดที่สวยงามเท่านั้นเอง นะ และเป็นการยึดถือไปตามอาดัต ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เกิดขึ้นมา อาดัตนี่พี่น้อง นะ ในอาดัตล่ะก็ขึ้นขี้เมฆเขียวขึ้นมาปานนี้ พี่น้องพกร่มพาร่มแล้วตกหลาวท่าเดียว ก็พอเดือน 11 12 เดือนอ้ายนั้นพี่น้อง คนที่เรียกว่าเสียงฟืนตั้งไว้แล้วนะ ฝนมันตก น้ำมันพระ น้ำมันท่วม เนี่ย นี่คือเป็นสูตรหนึ่งกลุ่มหนึ่งของอุลามะกลุ่มนี้ แต่เป็นกลุ่มส่วนน้อย แล้วก็เดินนี่ยากสักอีดพี่น้อง กลัวว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเรานะ ที่หลักอะกีดะห์ หลักความศรัทธายึดมั่นไม่แน่นแฟ้นจริงเนี่ย โอกาสที่ไปพลาดชิริกกับเรื่องวันเดือนปีเหล่านั้น โอกาสสูงมาก โอกาสสูงมากพี่น้อง ไปได้นั่นแหละก็ว่านะ ข้ามไปทางนั้นนั้น ถ้าเราจีข้ามคลองนั้นพี่น้อง นะ แต่ว่าสมัยพรานลิงนั้นเนาะ รู้จับไม่จับเสือคอยพัดคลองปะนั้นแหละ เลยก็คนนี้เราไปทางนู้น ถนนลาดยาง ถนนดำที่บาย นี่ แต่ส่วนใหญ่ของอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เราเคยได้ยินผ่านกันมานี่พี่น้อง ไอ้เรื่องการที่ว่าเราแลฤกษ์แลยามอะไรต่างๆ นี่ คือเขาต้องการซัดดุลบาบ ซัดดุซซะรอเอะไปเลยพี่น้อง ปิดตูตายไปเลย ทำไม เพราะกลัวว่าพี่น้องชาวบ้านเราเนี่ย หลักความยากินศรัทธาไม่เพียงพอต่ออัลลอฮ์ บางคนชักรถมาแลพี่น้องชาติ ลืมแลวัน เอามาขี่ไม่ตินพี่น้อง เอาเลย อีซากลัวว่า นะ ก็ว่าวันจันทร์ดูดี แต่ว่านั้นแหละนะ เราไปชักเอาวันอังคารนะ มันร้อนมั่งก็ว่าปันนั้นปันโน เพราะจิตใจมันไม่ทินนี่ เนี่ย จิตใจหลักความมั่นคงในหัวใจ หลักศรัทธา หลักตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันอ่อน ตรงนี้มันสุ่มเสี่ยงมาก สุ่มเสี่ยงมาก เพราะฉะนั้นพี่น้องไปแลเพิ่มเติมได้ในนะ ข้างๆ ของหนังสือนะ บุกยะห์มุสตัรชิดีน หน้าที่ 206 พี่น้อง إذا سأل رجل آخر เป็นมัสอะละห์ปัญหานี่ มีชายคนหนึ่งถามกับคนอีกคนหนึ่งว่า هل ليلة كذا أو يوم كذا يصلح للعقد أو النقلة ก็ถามว่า อีค่ำนั้นค่ำนั้น วันนั้นวันนั้น เหมาะสมหรือไม่ล่ะ ในการทำการอังกัดนิกะห์ หรือว่าเดินทางไปนั่นไปโน่ไปนี่ ฟะลายุฮตายุอิลายาวาบิน ลักษณะการถามพันนี้ไม่จำเป็นต้องตอบพี่น้อง ลิอันนัชชาริอานะฮยุนนะหรือนะฮาอันอิอติกอดิซาลิก เพราะชาเรเนี่ย ศาสนาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชาเรฮะกีกีนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชาเรมายาซีนี้ ห้ามในการไปอิอติกัดยึดมั่นเรื่องดังกล่าว วะซาจารออันฮูซัจรอมบาลีโกและห้ามอย่างแรง หักห้ามยับยั้งอย่างแรงเรื่องดังกล่าวเพราะฉะนั้นฟะลาอิบรอตะบิมัยยัฟอาลูฮู อันนี้คือส่วนใหญ่อุลามะยึดถือไปเนาะ ดังนั้นคนที่กระทำดังกล่าวนี้เรานำมาคำนึงไม่ได้ แต่วะซากรออิบนุลฟัรกะห์นี่อานิชชาฟิอียีอันนะฮู แต่ท่านอิบนุลฟัรกะห์นี่ได้นาการมาจากท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกว่า อันนะฮูอิงกานันมุนัจญิมยะกุล ถ้าหากว่ามุนัจญิมพี่น้องนะบุคคลที่ศึกษาเกี่ยวกับอิลมุนนูยูมวิชาที่ว่าด้วยเรื่องดวงดาวเนี่ย มันพูด วะยะตะกินูอันนะฮูลายุอัสซิรูอิลลัลลอฮ์ มุนัจญิมนะบุคคลคนนี้พี่น้อง เขาพูดและเขาเอียติกัดในใจอย่างเน้นเฟ้นว่า ไม่มีอะไรสิ่งใดที่จะให้โทษให้คุณให้ร่องรอยเว้นไว้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้น วะลากินอัจรัลลอฮุลอาดะฮ์บิอันนะฮูยะกออูกะซาอินดะกะซา นะแต่เขายึดถือว่าอัลลอฮ์นี่ทำให้อาดัดเกิดขึ้นหมุนเวียน สิ่งดังกล่าวจะเกิดพันนันพันนันในขณะพันนันพันนันพันนันแต่วันมุอัสซิรฮุวัลลอฮุตะอาลาอัซซาวะญัลละ แต่ผู้ที่ให้ร่องรอยทำให้เป็นให้ตายทั้งหมดเนี่ยยึดมั่นในใจอย่างเหนียวแน่นว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้น ไอ้นี้ฟะฮาซาอินดีลาบะซะบิ เกว่าไม่พรือไรพี่น้อง เนี่ย ด้วยเหตุนี้เองแนวเก่าๆของอุลามะตุกลูเทเร พี่น้องจะเห็นแล้วในกีตาบตายุลมุลนะที่คนแกว่าตายันโมโลกก็ดี หรือหนังสือมุญัรรอบาตก็ดี ล้วนแล้วแต่อยู่ในกลุ่มส่วนน้อย ของอุลามะในมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือเนี่ย เนาะ ที่ว่า เลย ยึดถือปฏิบัติใช้ในเรื่องดังกล่าว แต่ถ้าให้ผมสรุปนี่พี่น้อง ผมก็บอกพี่น้องประจำว่า ถ้าทำนั้นก็ได้ แต่ถามว่าเสี่ยงไหมพี่น้อง มันกับสุ่มเสี่ยงกับหลักอากีดะห์ของเราซะกว่าไม่แน่นแฟ้น ไม่หนักแน่นพอ และง่ายๆ เนาะ นะ ในการยึดถือง่ายๆ พี่น้องจะต้องมองให้เป็นเรื่องธรรมดา ไปชักวันไหนก็ได้รถพี่น้อง <coughs> ถ้าพี่น้องยังเบี้ยพร้อมไปและวันไหนๆ ก็ได้ หรือพี่น้องว่าจะเอาคะแนนเอาเคล็ดสักอีกทีนะ วันจันทร์ซึ่งว่าเป็นวันเกิดนบีก็ได้พี่น้อง แต่ขออย่างเดียวอย่าไปยึดหนักแน่นเด็ดขาดว่าถ้าไม่ได้วันนั้นแล้ว รถฉันนี่ต้องประสบอุบัติเหตุแน่ มันนั่งก็ไม่ทิน ไอ้นี่แหละมันเป็นการสุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้น บิสมิลลาห์ ตะวักกัล อะลัลลอฮ์ วะลาฮาวลา วะลากุวะตะ อิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม นะ พี่น้องก็กระทำเลย สรุปว่าถูกทั้งคู่นะ พี่น้อง ผมย้ำนะ ไม่ใช่ว่ากลุ่มหนึ่งไม่เอาวัน ไม่เอาเดือน ไม่เอาปี ไปฟัน ไปโต้แย้ง ไปหักล้าง ไปดุ ไปด่า ไปว่านะ ตรงนี้เราก็ไม่เอาพี่น้อง ให้พี่น้องรู้ว่าทั้งสองกลุ่มนั้นถูกต้องทั้งคู่นะ แต่กลุ่มที่มีความเสี่ยงน้อย ปลอดภัยน้อย ไม่เลือกที่จะยึดถือตามแนวทางดูฤกษ์ดูยามต่างๆ ในการกระทำเรื่องต่างๆ บนโลกดุนยาใบนี้เนาะ วัลลอฮุอาลัม นะ สุดท้ายนี้พี่น้อง นะ ก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุน เราทั้งหลายช่วยเหลือกันนะ แน่นอนนะ ในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวรนะ เพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะ ต้องวิ่งกับในน้ำ ต้องวิ่งในทะเลนะ เพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนถนนก็เป็นไปไม่ได้นะ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งปลานะ เพราะฉะนั้นทั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ พี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆ วัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดกาเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะ อยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจนะ ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับฝากผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์นะ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิก ฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ ซัมซัมแฟมิลี่ช็อป จำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสม ยีสมัน คุณภาพเหนือราคา ต้องมีดตรา 81 เท่านั้น